รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
กดไลค์ กดติดตาม ไม่งั้นโดนแองจังทะลวง แองจัง
คิดจะเติมเกมวันพันแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็คสิบแปดบาทเติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่ายี่สิบห้าบาทพร้อมแบงค์เขียวหนึ่งแบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค วี ไอ พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเราจะจ่ายขั้นเทพแค่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทเท่านั้นจัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องสายฟรีวันที่เก้าต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับเก้าวันผ่านไปครับบอกเลยว่าวันนี้มีความหวังและก็มีโอกาสที่จะเฉิดฉายสูงมากน้องชายเพราะว่าราชากิกี้ผู้นี้นั้นมีตั๋วม่วงอยู่มันอยู่ไหนวะตั๋วม่วงเอออยู่นี่สิบเจ็ดใบครับ สิบเจ็ดใบฮะถ้าเกิดออกลูกแก้วราชาทะเลอีกาสนายมาบอกเลยว่าจบชีวิตทั้งเซิร์ฟเวอร์มีการบิดหนีไปเซิร์ฟเวอร์หกสามห้ากันอย่างแน่นอนรู้เรื่องในวันนี้ครับวันที่เก้าของเซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ยเราอยู่ในอันดับที่สองร้อยหกสิบห้าของเซิร์ฟเวอร์พลังลบอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ครับอันดับหนึ่งลิลินพลังไปหนึ่งล้านแล้ว <laughs> พี่แกจะโหดไปไหนเนี่ยแล้วก็โหย ยู อาร์ เต็มทีมลิลินเซิร์ฟเวอร์นี้เอาจริงเอาจังจัดจัดครับมีแค่ราชาทะเลอีกาสนายตัวเดียวเท่านั้นที่จะเป็นตัว ssr+ บวกที่เหลือ ยู อาร์ หมดจะไปสู้ยังไงวะขอลองเชิงลิลินหน่อยสิว่าราชากิกี้พวกนี้จะสามารถยืนอยู่ได้กี่เสี้ยววินาทีครับน้องชายมาแล้วฮะการต่อสู้อันโหดร้ายเปิดด้วยซอมบี้แมนเลยอย่างนั้นสินะแล้วก็มีทัตสึมากิโคตรเท่ร่างแรกด้วยซอมบี้แมนบอกว่าขวานโจมตีโล่ปู่บอมมันช่างไร้ค่าโอ้ยล้านห้า แล้วก็ทัตสึมากิยูอาร์โอ้โหบทขยี้ติดไม่ย่อท้อแล้วก็ฟูบุกี้ก็พายุคลั่งทับเข้าไปอีกโอ้โหติดไม่ย่อท้อแล้วก็ไล่โจมตีด้วยจรวดดาวยุงแทงเข้าไปสองล้านห้า ทะลุเลือดแบบว่าตายแล้วตายอีกแล้วก็อีกาซานา เข้าที่หน้าโอ้โหปู่บอมถึงกับนอนและตัวเดียวทำอะไรได้เรียบร้อย จะไปสู้ยังไงเนี่ยคือจัดเต็มจริงๆเลยลิน เอาเงินไหนมาเติมทุกเซิร์ฟเวอร์เนี่ย บิดทุกเซิร์ฟเวอร์ก็เติมทุกเซิร์ฟเวอร์ครับนะครับมาดูอันดับกิวก่อนกิวอัศวินของเป็ดกับกาบอมไม้สองมือก็ยังอยู่ที่หนึ่งของซาบ้าถือว่าเป็นการบริหารกิวดีมากๆนะครับเอาเป็นว่าใครอยากเข้ากิวเนี่ยไม่ต้องทักพี่แล้วไปทักหาเป็ดเถอะพี่เป็นลูกจ๊อกเขานะเซิร์ฟเวอร์นี้เป็ดบริหารงานแต่คนเดียวโดยสิ้นเชิงนะครับอ่ะวันนี้วันที่เก้าเนี่ยมันก็มี login มือใหม่สัปดาห์ที่สองเราจะได้ตั๋วแดงสิบใบ นะครับใครเปิดตัวแดงได้อะไรบ้างคอมเมนต์บอกต่อกันหน่อยแต่พี่จะไม่เปิดตัวแดงแล้วพี่จะเก็บไว้รอเลดบ่อล่อร่างแรกมาในเดือนหน้าเราจะทำ ssr บวกโชว์นะครับเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้เก็บตัวแดงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับกิจกรรมบาคุโก quest ยังไม่เสร็จอะไรเลยค่อยๆเก็บไปครับอันนี้มันอยู่เป็นเดือนเลยนะอีกยี่สิบหกวันก็นู่นน่ะหลังจบสงกรานต์นู่นน่ะยังมีอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆหินปีศาจอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาแต่ก็ต้องเก็บเพชรไว้เอาหินปีศาจซื้ออันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอ่อกิจกรรมวงล้อก็ตัดสินใจแล้วล่ะว่าไม่เอานะฮะสายฟรีอย่างเราหมุนไปก็เกลือเปล่าๆในขณะที่ support นะเราเป็นสายฟรีเติมศูนย์ sup เนี่ยก็เลยไม่ต้องเอานะครับแต่ก็สามารถทำ quest ได้มันมี quest ของสายฟรีก็คือแถวบนนั่นเองอ่ะก็ยังน้อยก็ยังดีได้ของไปบ้างนะครับไว้อัพตัวถึงแม้ว่าจะสู้สายเติมไม่ได้นะครับสายฟรีของเราเติมศูนย์อย่างที่บอกไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยไปครับอยาก challenge ตัวเองดูว่าเล่นสายฟรีเนี่ยมันจะไปเฉิดฉายขนาดไหนและสามารถตบสายพระคัมภีร์หรือว่าสายเติมได้หรือเปล่านะแต่ที่ผ่านมาแปดวันที่ผ่านมาเนี่ยตบได้ชิวๆอ่ะน้องเพราะตัวละครในทีมพี่วางแผนมาดีไงมันแข็งโหดตึงอันตรายครับทาซึมากิก็แรงไม่รู้ว่าไปทำบุญที่ไหนมาครับของ เนี่ยของมันคือแบบวันแรกวันเดียวคือพี่นำโดดอะตีก็แรงนะฮะแต่หลังๆมาเนี่ยพอคนอื่นเขาเริ่มมีของม่วงกันแล้วพอเขาเลเวลห้าสิบกันแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ของม่วงที่มัน ง่ายขึ้นและมีโอกาสออก status ดีมันก็เลยสูสีกันหน่อยครับ สำหรับเลเวลในวันนี้สี่สิบเก้าหรอกับอีกห้าร้อยขาด หนึ่งพันสองร้อย ดูซิว่าเราสามารถอัพได้ไหมโอ้โหวันนี้ได้แค่นี้เองแหละ วันนี้จบสี่สิบเก้าครับไม่ห้าสิบว่ะถ้าอยากห้าสิบต้องพรุ่งนี้ครับเอาเป็นว่าพอห้าสิบแล้วพรุ่งนี้อาจจะเอากระป๋องม่วงสักเล็กน้อยลงเอาของฟ้าไอ้ของเอาของม่วงให้ตัวละครอื่นๆที่ที่ยังได้ของไม่ครบนะครับเราจะได้พลังเยอะมากกว่านี้เนี่ยเพราะว่าบางตัวเนี่ยยังใช้ของฟ้ากันอยู่เลยนะครับแต่ก็ลงไม่หมดนะเพราะว่าพี่คิดว่าเดี๋ยวกิจกรรมกระป๋องม่วงก็จะมาแล้วก็เลยจะต้องดองกระป๋องม่วงไว้ไม่ใช้เยอะเท่าที่ควรนะครับไปดูกิจกรรมก่อนมีอะไรกันบ้าง อ่ะมียุงมา มีท้าสู้แลบวิจัยเหรอนอกนั้นไม่มีอะไรครับอ๋ออันนี้ก็สำคัญนะครับอัปเกรดตาเฉพาะเนี่ยได้การอัพดาวด้วยแต่พี่ไม่มีสามดาวดิจะไปหาจากไหนวะเนี่ยก็ลองทำกันดูแล้วกันเนาะอาจจะทำจากปู่บอมก็ได้เพราะปู่บอมมีอาวุธสามดาวอยู่อันนี้ตัวตุ่นสำหรับสายเติมทัตสึมากินะครับอันนี้สัปดาห์ที่สองตัวสัปดาห์ที่สองมาแล้วสองร้อยยี่สิบตัวแดงตัวไก่หมดเลยนะมีทัตสึมากิร่างสองพร้อมอาวุธสามดาวเนี่ยดีอย่างเดียวเลยที่เหลือก็มีอะตอมิกร่างแรกกาโร่เมดูซ่าแล้วก็แฟตครับไม่ค่อยดีฮะทัดทัดดีสุดแล้วแต่ถามว่าทัดมาเปิดสัปดาห์สองนี่คุ้มไหมก็อย่างที่บอกว่าอาวุธสามดาวมันมาก็เท่านั้นแต่พอ ยู อาร์ มันมันก็สู้ใครไม่ได้อยู่ดีพี่ก็เลยเลือกมาบอมนะฮะบอมถึงแม้จะโดนตัว ยู อาร์ ตีโล่กระจุยแต่มันก็ยังมีลูกไฟหกลูกไว้ให้ทีมได้เล่นก็เลยใช้บอลเป็นเป็นตัวคอยาวๆครับ กิจกรรมหนึ่ง ร้อย ตั๋วดำเก็บหมดแล้วเหรออ๋อยังยังเหลืออีกสองวันอย่าลืมมากดรับย้อนหลังกันด้วยนะได้ตั๋วดำสองอันแล้วก็เสี่ยง ซี เอ็ม ซี ขอตัวเดินเท่ๆกระบองเหล็กอีกแล้ว ซ้ำไปไหมเนี่ยตัวเดินกระบองเหล็กเก็บไปเรื่อยๆครับกับกิจกรรม ซี เอ็ม ซี เออยังดีกว่าจีนอสร่างแรกแล้ววะ เออใส่ให้มันเดินมันดูเท่ๆหน่อย นี่ ลากไม้กระบองอย่างแข็งอย่างโหดอย่างเติงอย่างอันตรายนะใครส่งจดหมายมาโอ้ยขอบคุณครับมิกศูนย์เจ็ดสามสองส่งเศษจีนอสแล้วก็ใครอีกคนเนี่ยกิว ไอ เก้า ครับสุ่มเศษจีนอสมาให้ขอบคุณสมาชิกในกิวนะครับพี่ยังขอเศษจีนอส เอส อาร์ อยู่เลยเนี่ยกลัวขอตัว ยู อาร์ ไปแล้วเดี๋ยวเป็ดมันไล่ออกกิวครับบอกว่ากิกกี้แกขอโหดเกินไปฉันจะเตะแกออกจากกิวนะครับเราต้องทำตามกฎไว้เอาจีนอส ขออะไรกันไปเนี่ยขอจีนอสกันไปแล้วภาพต่อก็ต่อหมดแล้วอืมขอหมดแล้วในวันนี้นะครับวันที่เก้าเนี่ยหมุนวงล้อเอาเพชรเจ็ดอันอีกเช่นเคยนะเก็บเพชรเพื่อเอาตั๋วดำนะครับแล้วก็นอกจากตั๋วดำแล้วมันจะมีที่เราต้องเอาในเดือนนี้นั่นก็คือนี่ครับแพ็คตั๋วอาวุธ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรนะครับอย่าลืมกดเอากันด้วยสองแพ็คกดภายในสิ้นเดือนนี้นะ รับของได้เพชรโอเคแล้วก็สำหรับช็อกโกแลตครับวันนี้ช็อกโกแลตกดถึงห้าสิบสองครั้งนะพี่ยังกดไม่หมดนะครับแล้วก็กระป๋องม่วงเนี่ยกดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวซื้อตั๋วดำตั๋วดำมันจะไปประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสองเพราะงั้นเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบเนี่ยใครมีเพชรเท่าไหร่เอาไปซื้อตั๋วดำแล้วนะมันจะได้ไม่เกลือนะครับร้านค้าจำกัดเวลาอ่านี่ตาม level up support มีอะไรอีกไม่มีอะไรแล้ว มีโบนัสนี้ อ่ะยังไม่เติมนะนี่เราเป็นสายฟรีพระคัมภีร์เราก็ไม่เอา ลงทุนอัญเชิญอันนี้พี่ยังไม่กดเลยอ่ะคือเอาจริงนะความจริงสายฟรีควรจะกดเพื่อให้เลเวลมันไปไวสักนิดหนึ่งนะแต่พี่ไม่ได้กดเลยเพราะว่าเพชรเราไม่เคยเหลือพอเลยครับแต่ก็ถามว่าสู้คนอื่นได้ไหมมันก็โอเคนะเวลสี่สิบเก้าในขณะที่คนอื่นเนี่ยห้าสิบเจ็ดจะน็อกเลเวลแล้วห้าสิบ ห้าสี่ ห้าสามกันแล้วอะ แต่เราก็ยังสู้ได้อยู่เพราะเรามีทัตซึมากี้ครับเอามาเรียไม่ได้ดูโฆษณา Facebook เลยเนี่ยโอ้เพชรห้าสิบนี่ถือว่าเยอะนะมาในที่สุดครับก็ได้เวลาอันคอยรอเดี๋ยวเรามาลุ้นดีกว่าก่อนลุ้นเดี๋ยวขอล้างเกลือด้วยตั๋วเหลืองที่มีเอาไว้ปลด figure เราจะมาเปิดตั๋วม่วงและแน่นอนว่าตัวที่เราจะลุ้นก็คือราชาทะเลอีกาสนายฮะแต่ขอให้เกลือจากตั๋วเหลืองก่อนนะ มาทำไมไม่ได้กอริลลาไซบอกเออเอามาปลด figure พอได้อยู่มาตั๋วม่วงสิบเจ็ดใบขอเปิดสิบใบก่อนแล้วกันเพิ่ม rate เป็นอีกาสนายครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นตัว ยู อาร์ ที่เก่งที่สุดนะครับไอตัว ssr+ บวกที่เก่งที่สุดในตู้ตั๋วม่วงรองลงมาโกงแค่เสื้อได้ตัวไหนก็เปิดตัวนั้นเอามาเล่นได้โดยใช้หินจากกิจกรรมบาคุโกมาสิบใบแรกจัดไปที่แบบเบิ่มๆคือลือเฮ้ยเราเปิดไปแล้วสามนี่ว่ะก็เปิดไปอีกนี่เป็นใบที่สิบสามครับของตั๋วม่วงมาลุ้นกันจะออกอะไรขอเป็นประกายแสงสีทองออกลูกแก้วที่ฉันโปรดปรานใส่ตามะขอชาร์จพลังมีกระตุกจิตกระชากไตต่อยอุกกาบาตเป็นประกายแสงสีม่วงอืม เล่นแรงเล่นแรงสิบใบที่หายไปไหนใครบอกว่าเปิดสิบใบแล้วโอกาสได้มันจะเยอะวะเอ้ยได้บาคุบาคุโก บาคุโกร่างร่างแรกสวย ได้บาแบบนี้ทำ ssr บวกเลยดีไหมเฮ้สภาพตัวมันไก่นะครับ ssr บวกอย่าไปทำเลยฮะแต่นี้เราเปิดทีละใบไปเลย ถ้าเปิดครบเนี่ยเท่ากับว่าเราจะเปิดตั๋วม่วงไปยี่สิบก็โอเคนะแต่ขอออกดีหน่อยสีทองออกไหมบันบันแมนกาโร่ กาโร่ร่างอา อุกกาบาตมาอีกครั้งไซตามะเห็นดังนั้นก็ขอแบบไม่เกลือได้ไหมอะไรนะอุ้ยมีค้างนิดนึงก่อนที่จะมีผู้บาดเจ็บมากขึ้นต้องกำจัดภัยพิบัติให้สิ้นซากออกมาเป็นซามูไรบูชครับลูกศิษย์ของอาตอมิกคิดสั้น คิดสั้นจริงๆที่มาสู่ไอดีฉัน อีกห้าใบมันจะออกไหมเนี่ย โอ้เลิกเกลือได้ไหม ขอเลิกเกลือได้ไหมมูเมงไหลได้ไอ มาทำไมไอบ้านนา อีกสี่ใบครับขอกำลังใจกดหัวใจกดไลค์กดคอมเมนต์ครับกำลังใจว่าให้ราชัยที่ไม่เกลือกับตัวม่วงนีกามูชิ เฮ้ยจริงปะเนี่ย นี่ไม่ได้ล้อเล่นกันได้ไหม เดี๋ยวเอาแบบลุ้นดีกว่าเอาแบบว่าให้เห็นไซตามะต่อยดีกว่าครับ ไซตามะชาร์จพลังแล้วกระโดดต่อยอุกกาบาตจนเกิดเป็นประกายแสงสีฟ้าอันเจิดจ้า โชติช่วงชัชวาลไอเลชแมนจะรั่ว มาตัวที่สองร้อยล้านแปดเฮ้ยอีกสองใบเอง เดี๋ยวนะตัวม่วง มันจะไม่ออกจริงเหรอออกเถอะขอเป็นประกายแสงสีทองจงมาสู่ในไอดีของราชาฟ้าอันเจิดจ้าอีกแล้ว โอ้ย อามาคิวริ เอาจริงดิอันสุดท้ายแล้วครับคนดู เฮ้ยเก็บมาเก้าวันแล้วหลังจากนี้มันจะหายากเลยนะทั้งตั๋วแดงตั๋วม่วงเนี่ยมันน่าจะไม่มาแล้วเอ้ยออกหน่อยเหอะ ขอหน่อยเห็นแก่พระผู้เป็นเจ้าสีทองอลางชะอื้อหือม่วงจบ จบจัด ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหนก็ไม่เคยอ่อนบีดคิงหรอโอ้โหบีดคิง ไม่เคยจะดีใจเลยที่ได้แกเมื่อก่อนนี่ปั้นตีบอสอยู่นะ ไม่ได้อะไรเลยอะเอาเป็นว่ายังคงตามไทม์ไลน์เดิมก็กล่าวว่าแหมหูได้ราชาทะเลเราจะไปเอาราชาทะเลนะกลายเป็นว่าเราก็คงจะต้องเล่นลูกแก้วบ่อล่อ ssr บวกจริงๆแล้วล่ะครับเดี๋ยวร่างแรกก็มาเพิ่ม rate ในช่วงเมษายนประมาณสงกรานต์แล้วพี่จะเฉิดฉายแล้วก็ตบไอ้พวกมีทัศน์ให้รู้เรื่องว่าเซิร์ฟเวอร์นี้สายฟรีเบอร์หนึ่งประเทศไทยอาศัยอยู่หกสามสี่แล้วจะจัดการพวกแกให้เละเลยคอยดูน้องชาย เกลือเละนะโอ้โหอยากย้อนเวลากลับไปแล้วก็ขอสุ่มตั๋วม่วงใหม่ได้ปะ ยับยู่ยี่
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคลิปวันนี้เป็นของวันที่แปดของซาบ้าเปิดนะครับมีคนดูประมาณ หกพัน ดียอดเยี่ยมยอดกำลังดีครับแบบนี้รับได้คนคอมเมนต์ หนึ่งร้ อยสิบแปด โอ้โหเม้นกันเยอะอีกแล้วนะมาลุยตอบทุกคอมเมนต์ขอ super chat ในช่องแชทหน่อยได้ไหมสัญญาว่าจะตกใจนะครับคนแรกพี่ต้า ที เอ อาร์ Sport นะบอกสองคืออะไรอ่ะคนที่สองเหรอพี่ต้านะขอบคุณที่สำหรับคอมเมนต์นะครับติดตามเสมอนะ นาทีที่หนึ่งเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าก็พูดแบบนี้บอกกี่ครั้งแล้วว่าพี่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไร ผมสุ่มตัวละครของทองได้ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ผมสุ่มม่วงไปสามใบได้กล่องเลือกหินครับถ้าเกิดไม่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันเล่นได้ไม่ยาวนะครับมันใช้การอัพดาวไม่คุ้มบาคุซันพี่บาคุซันนั้นมันเรื่อง My Hero ไม่ใช่เหรอ พี่ครับผมใช้คอบอมควรเอาคอเด็ก ยู อาร์ หรือว่าราชาทะเลลึก ยู อาร์ ดีครับราชาทะเลดีน้องบาจิ เอาเล่นตามพี่ไปเลยผมมีทั้งหินทั้งลูกแก้วราชาครบเลยครับรอตัวมันมาอย่างเดียวสาธุขอให้มันไม่มาครับอิจฉา แต่ถ้าผมเอาราชาและเอาเด็กควรไหมครับเลือกให้หน่อยครับราชา ssr บวก damage มันก็ไม่พออยู่ดีอะ ยังไงก็ ยู อาร์ ราชาทะเลถ้าสำหรับพี่นะ ผมควรทำซีฟู้ดไหมครับหรือว่าทำซอมบี้แล้วไปทำราชา ยู อาร์ เดือนหน้าเพราะตอนนี้ผมมีลูกแก้วซอมบี้ครับคือมันใช้หินคนละอันกันนะน้องซอมบี้มันใช้หินฮีโร่อะราชาทะเลมันใช้หินปีศาจมันไม่ต้องเลือกเลยถ้ามีทั้งคู่ทำทั้งคู่ได้เลยครับ ในของรางวัลการันตีของยุง ยู อาร์ ถ้ายอมสุ่มห้าสิบใบมันให้ร่าง ssr ด้วยครับแต่ไม่เหมาะสำหรับสายฟรีจริงเอาไปทำไมวะนะ หลายฟรีเอาตัวตัวดำดีกว่าแล้วก็ไปเปิดตัว ยู อาร์ ครับพี่ครับผมมีลูกแก้วราชาควรเอา ยู อาร์ ไหมครับจัดไปทำได้ ผมจะตามพี่ทันแล้วผมเล่นช้ากว่าพี่สองวันสายฟรีที่เล่นทั้งวันโอ้โหไปเอาพลังงานจากไหนเล่นทั้งวันมาแล้วท่านราชาดีมากเลยเรียกแบบนี้ดีมากผมนี่ยืดเลยพี่ผมมีหินด้วงกับโบรอสควรทำตัวอะไรดีครับงบประมาณทำได้ตัวเดียวขอโบรอสแล้วกันเพราะว่าโบรอสเนี่ยจะมีกีกี้คอยรับ damage ให้ด้วยแถมมีระเบิดด้วย พี่กี้ตอน ฮีโร่ ยู อาร์ Return มันมีเวลาซื้อตั๋วดำกี่วันเหรอครับประมาณเจ็ดวัน ตอนนี้ยุง ยู อาร์ ยังน่าสุ่มอยู่ไหมครับไม่น่าแล้วล่ะ ผมเล่นเซิร์ฟหกสามสี่เลเวลสี่สิบสี่เกือบสี่สิบห้าควรเติมคัมภีร์ไหมครับถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสเรื่องการเติมเนี่ยพระคัมภีร์ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ดีมากๆครับถ้าเติมผ่านขั้นเทพเนี่ยแค่ยี่สิบแปดบาทเท่านั้นคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพครับพี่กี้ตัวอะไรลงตู้อัพครับตู้ rate up เหรอเป็นกาโร่นะวันจันทร์ yes จนเกมปิดในเมื่อพี่บอกว่าข้ามเด็กแล้วผมจะเอาราชากับอัศวินกับรอก่อนเถอะผมเล่นช้ากว่าพี่สองวันเล่นสายฟรีแต่ไม่ทันคนอื่นจริงๆใช่มันเล่นช้าไม่ได้เกมเนี้ยมันควรที่จะเป็นเกมที่ต้องเล่นวันแรกครับที่เซิร์ฟเวอร์เปิดแถมต้องเล่นทุกวันไม่ควรพลาดวันใดวันหนึ่งเลยร้อยเจ็ดใบจะทันทะเลไหมครับถ้าผมไม่ทันผมขอให้พี่ได้ภูริสองตัวติดๆทำไมมันจะไม่ทันวะ ลองคำนวณเล่นๆนี่น้องว่าทันไหมอะทันสบายแล้วขอให้น้องได้ภูริแถม ผมเผลอรับใบดำผิดรับจากยี่สิบใบเป็นสองใบดำเสียดายเลยมันกดย้อนหลังได้วันพรุ่งนี้ก็กดรับได้อีก พี่ครับเด็ก ยู อาร์ ราชาทะเล ยู อาร์ มาวันไหนครับมาวันที่หนึ่งนะราชาทะเลหนึ่งเมษาเด็กมาวันที่สิบห้าวันสงกรานต์ ผมอยู่หกสามศูนย์ ตั๋วดำสองร้อยยี่สิบ ตั๋วอาวุธสิบเก้า ผมต้องการเด็ก ยู อาร์ อัศวินจักรกล ยู อาร์ พาร์ทสิบสอง อาวุธสาม จะพอไหมครับ พาร์ทสิบสองเหรอ พาร์ทสองก็พอมั้ง พอครับ เหลือเฟือ ผมว่าจะเอาเด็กแล้วก็ไปเอาอัศวินครับพี่นะ แต่เราก็ไม่มีตัวฝั่งปีศาจไว้แดกแบกดันของแดงถูกไหม ถ้ามีราชาทะเล ssr บวกต่อไปควรเอาเด็กหรือว่าราชาทะเล ยู อาร์ ดีครับ ยู อาร์ ก็ยังเอาได้อยู่นะ เพราะว่าถึงแม้จะใส่ทีมทับกันไม่ได้ แต่มันจะทำให้ ยู อาร์ มี status เพิ่มมากขึ้น ราชา ssr บวกเอาเด็ก ยู อาร์ หรือทะเลดี เอาทะเล มีวิธีเพิ่มพลังให้ได้เยอะไหมครับ ของไม่เกลือไง ให้ของม่วงดีๆหน่อย ทำไมพี่ไม่เคยตบผมลงคลิปเลยครับนะ ชาโดไม่ยอม donate อ่ะ ถ้า donate มาก็จะตบอยู่นะ อุ้ยเป็นคาร์ด S เนี่ยด้านหลังเนี่ย ขอบคุณชาโดน้องชาย ยันลูกบวชไม่มีจริง เมื่อไหร่ตัวดำ ssr บวกจะกลับมาครับอ่าดักชายเหรอ มันน่าจะอยู่ในตู้เลทตัวแดงนะ พี่ครับผมสุ่มได้หินราชาทะเลหกสามสี่นะดวงดีมาก ผมต้องรอตั๋วม่วงสิบใบจากกิจกรรมตั๋วดำร้อยใบ เพื่อมาสุ่มการันตีลูกแก้วกระบองเหล็กทำได้แค่รอใจจะขาดเลยครับ ต้องอดทนจริงๆครับสายฟรี มีกล่อง จี สี่ ยู อาร์ แต่ไม่มีตัว ถ้ามีลูกแก้วราชาทะเล แต่ผมก็ดันยังไม่มีตัวอีกนะ สักวันตัวมันต้องมาแน่นอน ถ้าผมไม่เอาราชาทะเล ยู อาร์ ไปเอาอัศวินแทนจะได้ดีไหมครับ ก็ได้นะ แต่ว่าเป็นกระสอบทรายนานหน่อยนะครับ ประมาณสามเดือนทนได้ไหม ทำไมเขาไม่เอาไซตามะชุดนอนมาครับ ร่าง nerf สู้กับราชาใต้ดินร่างฝันเหรอ พี่ครับ support ผมแค่ร้อยสี่สิบจะทันกระบองสองร้อยไหมครับ ไม่ทันครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่เติมอัดนะฮะเติมที่ขั้นเทพนะ อ้าว ถ้าเติมขั้นเทพนี่ทันแน่นอนครับ เติมถูกเติมเร็วเงินเข้าทันที ต้องเติมขั้นเทพเท่านั้นนะแวะขายของ ผมอยากเกลือเหมือนพี่จังครับ สภาพ กีนอต ยู อาร์ ร้อยเด็กร้อยสี่สิบซอมบี้ร้อยสี่สิบยุงร้อยยี่ทะเลลึกอยากโดนการันตีครับขอให้มันทะลุการันตี ได้หินใบที่สองร้อย กลับมาเล่นแล้วครับ แต่สายฟรีครับหกสามห้าเอาเซิร์ฟเปิดวันนี้เป็นวันที่สองเนาะหกสามห้าพี่ครับ พี่ลิลิน ยู อาร์ จะเข้าเต็มทีมแล้วพี่ เออดิ โอ้โห ยังโหดห้าตัวแล้วอะ พี่กี้อยู่ๆผมก็อยู่ พี่กี้บิดผมก็บิดตามพี่อะครับ อยู่ยาวๆยันลูกบวชฮะ ไททันกดหนึ่ง สุ่มแดงเดดอัพกาโร่หรือปกติดีครับอ่าเอาปกติดีกว่านะ พี่ว่ามีตัวที่เก่งกว่ากาโร่ในตู้ปกติอย่างทัดอะไรพวกเนี้ย ถ้าได้ราชาทะเลแล้วจะบิดไหมครับ ไม่บิดอยู่ยาวๆ พี่ครับผมมีดำหกใบทันเด็กไหมครับนะ สบาย ผมรอฟูบุกิ ยู อาร์ ได้ไหมครับ ก็ได้นะครับ ทนเป็นกระสอบทรายสักเดือนหนึ่ง วันนี้ผมดวงดีจัดสุ่มยุง ยู อาร์ ได้ในหนึ่งร้อยสามสิบใบ พี่ประกอบร่างแล้วด้วย วันเดียวการ์ดม่วงแล้วก็ตั๋วดำเลยหนึ่งร้อยใบโอ้ยดวงดีจัง เอฟ ซี เซลชี เชลซีนะ ขอให้ชนะอาร์เซนอลนะครับวันนี้ เติม support แล้วครับ อี เอ็กซ์ พี ของภารกิจที่มันให้มาทำครับ แล้วก็ support ตั้งแต่วันแรกครับนะ เติมขั้นเทพแน่นอนนะฮะ เล่นเรื่อยๆ อ่านหน่อยพี่กี้ อ่านนะครับซัมเดอะอ่านว่าอะไรวะ ชาตีเหรอ พี่กี้เป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ ครึ่งภูริครึ่งพิกก๊อตสภาพ ขอให้แกได้ภูริเข้ามาใน ไอ ดี ขอให้พี่ก๊อตอยู่ในทีมของแก กิจกรรมบาคุโกมาเลเวลไหนครับ มาวันที่แปดของเซิร์ฟเวอร์เปิดไม่อิงเลเวลนะ ผมสุ่มได้กิจโกตอนเช้าแต่ไม่มีตัวแล้ว แล้วก็มี เอาเด็ก เอส เอ็น อาร์ บวกดีไหมครับ ขาดหินแค่หนึ่งอันก็เอาไปดิขาดหนึ่งอันเองจัดได้สบายแบบเบิ่มๆคือลือ ภูริหายไปจากทีมพี่ได้ไง <laughs> เอาออกเลยเอามามาเล่นทำไมอะเอาแล้วไงราชาผมก็ได้หินบ่อล่อ เอส เอ็น อาร์ บวก พิกกี้ทะเลลึกตึงไหมครับ โคตรแข็งโคตรโหดเลยหรอก หา ไอ ดี หกสามสี่ ไม่มีเลยครับ ต้องลง หกสามห้า ใครขาย ไอ ดี หกสามสี่ บ้างครับ ไปดูในกลุ่มแชท Facebook ได้ ยู อาร์ ตัวต่อไปคือพี่ดำจริงเหรอ spoil มาแล้วเหรอครับ ถ้าเป็นซูเปอร์นอยดักชายมาพี่ว่ามันก็เท่ดีนะ เอส เอ็น อาร์ บวก อีกาสนา ยู อาร์ Galaxy Impact เอาราชาหรือว่าเด็กดีพี่ใช้คอบอม เอาราชาดิ หกสามห้า บัคครับภูริทั้งเซิร์ฟเลย <laughs> สมน้ำหน้าไอ้พวกบิด อย่างนี้ไอ้พวกบิดไป หกสามห้า มันก็บิดไป หกสามหกอะสิ พี่ครับผมสุ่มยุง ยู อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ยุงแล้วครับ โอ้โหดวงดีจัด ผมบิดแล้วครับพี่กี้ อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกลือแน่นอนเลยครับ เซิร์ฟเวอร์เดียวกันเลยครับ มาเล่นด้วยกันที่ หกสามสี่ ยาวๆ กิกกี้เลท่อหล่อเท่จากคูซานอฟ หกสิบ โรได้ลูกแก้วยุงดวงดีจัด อยู่ยาว อยู่บิดบิดอะไร ไม่ไหวแล้วครับ หกสามห้า มันเรียกร้องอ่ะ เกลือเด็กนักบิด ใครอ่านขอให้สุ่มได้แต่ภูริสภาพ ขอให้ภูริเข้าไอดีแก หกสามห้า ทันราชา ยู อาร์ ไหมครับ ทันอยู่นะฮะ อยู่ยาวยันวันเสาร์หน้า <laughs> จะบิดทุกเซิร์ฟเลยเหรอถามจริง เอ่อบ่อล่อมาวันที่เท่าไหร่ครับ ประมาณวันที่สิบห้า สัปดาห์ที่สองของเดือนเมษามันจะมาเพิ่ม rate เซิร์ฟ หกสามห้า ทันราชาทะเลไหมครับ สบาย ผมอยากเห็นสายฟรี หกร้อย วันนะครับ อะไรเงี้ย เดี๋ยวคอยดูเซิร์ฟเวอร์นี้เลย อยู่ยาวๆแน่นอนนะครับ ราชากากนะ แบนโชว์ไหม แบนโชว์นะครับ ซ่อนผู้ใช้จากช่องนะครับ นี่ พูดไม่ดีก็ต้อง แบนไปครับ เขาด่าราชาหรือว่าด่าเราวะ กูแบนใครไปวะเนี่ย ใครวะนะ ถ้าแบนผิดขออภัย ถ้าไม่ด่าพี่ขออภัยนะ เข้ามาใหม่นะครับ แบนชั่วคราว opm FIFA สองห้า opm มา นี่โค้ดใหม่ที่ใช้ได้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีหินฮีโร่ พร้อมกับ ยู อาร์ พร้อมอย่างละเซต แต่ไม่มีดวงได้ลูกแก้วครับ opm FIFA opm มานะฮะ เดี๋ยวนี้โค้ดมีน้อยมากเลย ใช้ได้แค่สองอันนี้นะ อันนี้ไก่ด่าพี่เหรอเนี่ย ด่าพี่ต้องโดน ซ่อนผู้ใช้จากช่อง อืม เมนแรกครับ เมนแรกของแก แต่ไม่ใช่ของคลิปนะ มีคนเม้นก่อนนึงเยอะแยะ พี่กี้ครับ รหัสเซิร์ฟหกสองหก ผมว่าจะเล่นฟรี แต่ผมเติมเอาสมุดไปตอนเซิร์ฟเปิดแรกๆ แล้วก็เติม สามสิบห้า แพ็ครวมเป็น เจ็ดสิบห้า เอ่อ จะว่าเล่นสายฟรีแต่ก็ไม่ได้แล้วนะครับ เออ รู้สึกภูมิใจไหมล่ะ พี่ว่าสายฟรีเติมศูนย์ภูมิใจกูอีก สุ่มได้ลูกแก้วยุง ยู อาร์ แล้วควรเอาราชาเทลึกหรือว่าเด็กดีครับเอาเด็กก็ได้นะมียุงเป็น damage เดี่ยวแล้วตะขาบมาวันไหนครับมาประมาณเลเวลห้าสิบห้านะครับเรียบร้อยเสียเงินกับ support ฟรีๆแต่ก็ดีนะเติมกับขั้นเทพหมดไปไม่เยอะขั้นเทพดีจริงๆอ้าวดีมากครับช่วยโฆษณาขั้นเทพด้วยเติมราคาถูกนะ ผมกลับมาเล่นเกมนี้เพราะพี่เลยครับเซิร์ฟเดียวกับพี่เลยมีกำลังใจดันพลังแข่งกับพี่ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้นะครับและสู้พี่ได้ป่ะ ฮะสู้พี่ได้ป่ะน้อง ไม่มีทัดเหมือนพี่อ่ะแต่พลังก็สองแสนอยู่แล้วเพราะมีโกเคสึเหลือโดนพี่ตบได้นะ อยากตบโกเคสึว่า เอากาโร่ดีไหมครับหกสามห้าเปรียบเซิร์ฟแล้วไม่ทันบอมนะไม่ไม่แรงอ่ะ เธออยากทันบอมเนี่ยทำตามที่พี่บอกก็ได้ พี่กี้ครับผมมีตั๋วดำร้อยห้าสิบใบควรสุ่มยุงดีไหมครับไม่ควรนะจะสุ่มอะไรควรครบร้อยแปดสิบก่อนนะครับ พี่กี้ครับผมเริ่มต้นใหม่เซิร์ฟหกสามห้าสุ่มได้ด้วง เอส เอส อาร์ สองตัวกาโร่ เอส เอส อาร์ ดีไหมครับบิดดีรออะไร ผมสุ่มสามสิบสองใบได้หินพัฒนาหินฮีโร่อย่างเกลือตั๋วม่วงพี่สิบเจ็ดใบวันนี้ก็เกลือเละเทะ ออกจากคุกมาเพื่อปกป้องกีกี้เกย์เลย <laughs> กูจะรั่วถ้าใช้คอหน้ากากหวานเอาราชาไหมผมไต่ละลานประลองนะดีดีใช้ได้ผมดูพี่ตั้งแต่สี่สามสองเลยครับแต่ยังไม่ติดตามดีไหมนะอ้าวติดตามดิเฮ้ยรออะไรวะสี่สามสองนั่นนานมากนะเป็นปีนะครับโอ้โหนี่คือคนเก่าคนแก่เลยก็ว่าได้ มีแต่คนบอกเรื่องสุ่มราชาทะเลจะไม่ทันเด็กแต่สายซิ่งอย่างเราต้องราชาอยู่แล้วพี่ชายถูกต้องเราซิ่งอยู่แล้วใครจะทนเป็นกระสอบทรายวะโลหนากลางสิบ turn แต่โดนตบยับยับก็ไม่เอานะครับ ผมบิดหกสามห้าแล้วสุ่มไปสามครั้งได้อีกาสนายเฉย พี่ครับผมไม่มีตัวคอ skill ที่ดีเลยครับควรเอาราชาทะเล ยู อาร์ หรือว่าเด็กดีครับพี่ก็ไม่มีเอาราชาทะเลมายืนสะท้อนดีกว่า ด้วงดีมากครับใช้ rate up ของบ้านมามีดำร้อยยี่สิบสุ่มสิบใบแรกได้ลูกแก้วยุงเลยครับอ่ะและหินเอาจากไหนไม่ได้อีก วันแรกได้เมลสกาดสองตัวด้วงสองจะร้องไห้เอาบิดไปหกสามหกสิครับจะรออะไรอยู่ล่ะ เฮ้ยคนเม้นเยอะจังวะแม่งอ่านไม่หมดสักทีเนี่ยผมเล่นช้าไปสองวันไม่ได้ทัดแต่ทันบอมต้องรอเอาตัวอะไรคุ้มสุดครับราชาทะเลฮะ ยี่สิบใบได้ลูกแก้วยุงคุ้มไหมครับไม่คุ้มครับเพราะว่าไม่มีหินอยู่ดีไม่น่าสุ่มอ่ะถ้าจะสุ่มตัวอะไรสักตัวหนึ่งตัว ยู อาร์ ควรจะมีดำร้อยแปดสิบนะ มีลูกแก้วราชาไม่มีตัวต้องรอราชามาผมกำลังดูคลิปพี่เพลินๆก็เล่นไปด้วยครับแล้วผมก็เหลือตั๋วม่วงอยู่หนึ่งใบกดข้ามแล้วครับได้อีกาสนายโอ้โหได้ไงวะเนี่ย โอ้กีกี้ก็เหอะโดนตบเป็นโจ๊กแน่กูโดนแน่เลยวะแต่พี่เล่น ยู อาร์ เว้ย เริ่มเล่นวันนี้ทันไหมครับจะไปเป็นกระสอบทรายเออไม่ทันแล้วครับตามไม่ทันนะมันควรจะเล่นวันแรกกับไปหาซื้อ ไอ ดี มาเล่นได้ ผมควรเอาตั๋วดำไปสุ่มเอายุงสองดีไหมไม่ควรนะพี่เอาโลโก้ขั้นเทพไว้บนสุดจอได้ไหมครับทำไมอะบังหน้าเหรอ พี่ครับผมไม่มีปู่บอมรหัสจะไปต่อได้ไหมครับ ไปได้สบาย ปู่บอมมันทำแค่เอ่อแอคเฉยๆพี่เอามาแอคแล้วก็สามารถเล่นวันแรกง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเรามีตัว ยู อาร์ ไม่มีปู่บอมไม่เป็นไร ต่อยทะลุโลกกระจุยอยู่แล้ว ผมบิดแล้วพี่วันนี้ไม่รู้เป็นไรเล่นเกมวันพั้นแมนแล้วไม่มีความสนุกเลยครับ ผมบิดมาเล่น Free Fire แทนครับ Free Fire หนุกตรงไหนวะดินน้ำมัน นี่ครับในเซิร์ฟจีนตอนนี้มีฟูบุกิ ยู อาร์ มาผมควรสุ่มตัวดำห้าสิบใบ และเอา เอส เอส อาร์ ดีไหมครับ เพื่อ เสียตัวดำห้าสิบใบ เพื่อเอาฟูบุกิ เอส เอส อาร์ กูจะหลุด กูจะรั่วรู้เรื่องเนอะ